โอ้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 
ปลากดคังเขาเอิ้น
โอ้ปลากดข้างว้าพี่น้องเอ้ยมามาสิไหวแล้วว่าบ่กินปลาปิ้งอยากให้บ่าวไทยมื้อช่องดีกว่าเนาะ
อืม เฮ้ยมาส่งลอยน้ำมวย
ไปทางชายแดนก็บ่กินบ่ปลาปิ้งนะ
ไม่กินไม่กิน
ปลา
ผักผักโขงโง่
ตั้งแต่เกิดบ่บ่กินนะสบายดีทุกคนสบายดีตอนแรกๆตอนนี้ก็สามโมงห้างก็ตื่นนอนได้ทุกคนเลยหนาวแล้วก็หมดกัดหมดมือหมดเว้นหมดคืนอีก นอนใส่มีแต่หมด
อืมนอนกับเมีย
มันบ่ยานไฟได้พี่น้องเอ้ย
นอนกับเมียจะเหินไม่นอนนอน
<laughs> เบิ่งนี่นะ
นอนในเหิน
หมดครบทั่วเลยท่านนี่มีแต่หมดสะไปหมดตอนนี้ก็สิพาปันกินข้าวแรงแล้วก็
ตั้ง
แยกย้ายไปหากินได้พี่น้องบางคนก็สิไปทางบกบางคนก็สิไปทางน้ำแล้วแต่ทีมงานสะดวกไอ้ปิ้งเห็ดบ่นี่โอ้คือบ่จับเป็น
อะไรเป็นมันตาม
สุกแล้วติ
ปามื้อนี้จนวันอาทิตย์แล้ว
จนกล้าถามมาสุกแล้วติ
มื้อนี้วันอาทิตย์แล้ว
<laughs> ได้กลับบ้านแล้ว
เออเออไปคนละบ้าน
<laughs>
เอามาทุกคน ปิ้งนก
ใส่ปีกนกตัด
นกปิ้ง
ตัดนกแล้วติ
อ่าเอาออกมาฮีบแล้ว
อ้าวจนออกแล้วยังมาปีกนก
เอา เอาแล้วเอาคนเล็กๆละลายๆทุกคน
เบาถ่ายจะไว้เอาปีกปลาอีก
อืม
ปลาจนชุกมาปีกปลา
โอ้เบาลิดเป็นห่านได้เอาเอาตีนนี้เพื่อไปหอมือหน้าบัวให้มัน
เพื่อผู้ใดน่ะบริษ
เบาลิด
เอ้า
ป้าใจดีปานนั้นพี่น้องเอ้ยให้เขาตีนนกให้กิน
เอาไปข้างหน้าขั้นมันเห็นกับบอกมันเต้นมันดิดเนาะ
เอาขอคำว่าขอบเจอเด้อ
เออบอกมันเต้นมันดิด
พอจะลำรวยเด้อ
<laughs> ก็จะ
ไหวเด้อ
ก็จะรับเลย
มันจะถึงเลข
เล็กหกโตเนาะ
อืม
อืมแก้วสองแก้ว
อีกแก้วหนึ่งเอาทุกคนตอนนี้หลังจากปั่นกินข้าวแรงและการทีมงานพากันแยกย้ายไปหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องนี่ครับไปมื้อเช้านี่ครับเบาสีไว้กายหน้าผานี่ไปเลยปุ้นจนเกือบหอดจอมผ้าเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าฝนตกห่ำแน่ก็หอกนกบ่มีหยังเลยสัตว์ปอกสัตว์ป่าได้แต่เห็ดเก็บเห็ดกับพุ่นและไก่ได้พี่น้องเอ้ยแถวนี้แถวนี้น่ะมีคือกันทางว่าเบิดเฮาเอาแล้วตอนนี้บริกาเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง ไปทางน้ำกับบาโบะ ส่วนเพิ่น ใส่หม้อแล้วก็ปักเบ็ด เบิ่งผลงานเฮามื้ออื่นว่าสิได้หรือบ่หรือว่าตอนแรกพี่น้องเอ้ยเฮาสิใช้กับเบิ่งตอนแรกอีกว่าสิถึกหรือบ่นะเพราะว่าตอนนี้ก็ ฝนบ่ตกแล้วนะ แต่ว่ายังมืดครึ้มอยู่แต่ว่ามันบ่ตก ใครแต่บ่ตกตอนแรกพี่น้องเอ้ยคันบ่ตกนี่กระหอกมันจะออกได้คันตกคือมื้อเช้านี่แล้วเลยก่อนสิไปใส่หมองก็เพิ่นยามเบ็ด เพียก ใส่วงไหนนี่ บ่ฮอดชั่วโมงเราใส่นะใส่แล้วก็ มาที่พักก็นอนพักหน่อยนึงไปกินข้าวแล้วกลับมาอีก
อืม
หม่องช่องดัง บ่ฮู้เรา สิพาเราไปใส่บ่อนใด รอติดตามนำกันในการลุ้นไปนำกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ก็สิมัด ในกรงไม้ตัวนี้ แล้วก็สิเล็งไปพุ่น อ้อมไปเลยอยากให้บาโบะเพิ่น จับหม่องนะเขาสิเป็นผู้พายเรือ อย่าเราพายบ่ได้ จับหม่องน่ะง่าย โอ้ฝนตกเสาเสาตกนี่ ฝนตกเสาตกนี่คักได้พี่น้องเอ้ยไปทางบก เสียงนกแซวๆอยู่เดี๋ยวนี้
อีกก็กูต้องปั่นหนึ่ง
เจ้อ อ๋อ
มืออ๋อเยี่ยยายดัง
ครึ้มฝนก็กำลังสิมาอีกแล้วพี่น้องบุ้นเบิ่ง บอนจอมฟ้านี่ มืดแล้วทั้งนั้น ปาดหมองนี่ก็ได้ เหมาะแล้วกับใส่หมองเฮา <laughs> ตอนนี้ก็เฮาใส่ได้แล้วดังหนึ่ง อีกดังหนึ่ง จักสิหาใส่บนใดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตอนแรก ใครแต่บ่มีฝน อยากให้ม่านทีมงานพวกที่ไปทางบกนะ อยากกินกระหอกพี่น้องมารอบนี้ยังไม่ทันได้กินกระหอกนะกินแต่เห็ดปวก ต่อดังที่สองได้ปะนี้ เดี๋ยวดังสุดท้ายในการสีไปหาปักเบ็ด แถวฝั่งฝั่ง เสแคมเส ใส่หมองจะเป็นทั้งสองคนในคนเดียวใส่บ่ได้ สิพายเรือได้แล้วก็ สิใส่หมองแน่มันก็ยากพี่น้อย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ใส่หมองเบิดช่องด่าง หาว่าสิไปหาใส่เบ็ดนะแต่เบาบุว่า ถ้าค่ำๆก่อน แล้วก็ตอนนี้ไปกลับหด ที่พักแล้ว แล้วก็สิดังไฟเติมสินึงเขา เขาหากนมาเมื่อกี้นี้โลดดิ หนึ่งเข่าก่อนหนึ่งเข่าแล้วก็สิบห้าปักเบ็ดต่อตอนนี้ก็ค่ำแล้วได้พี่น้องหนึ่งเข่าป๊อเข่านี่ก็ได้เบิ้งไฟพี่น้องบ่ลุกเลยเนื่องจากว่าไม้มันเปียกนะไม่ค่อยได้ลุกเทื่อไฟนี่ก็ได้ทีมงานยังทันนั้นยังทันผู้ใดมาก่อนเลยนะพวกที่ไปทางบกนะเขาเบาไทยว่าดำอ่างไว้นี่นี่แหละพี่น้องเมื่อคืนนี่น้ำมันไหลแต่นี่ต้นไม้นี่ไหลฮอตไปเลยฮอตเปียกไปนอนเลยก้นมันเปียกบัดและกะพอไม่น่าตกบนดินหมดนี่หมดเต็มอาญะขึ้นนะนะบอลนะนะพอมเขานี่ป้ามันกัดเมื่อคืนนี่พี่น้องเลยจนว่าจนนอนมารับเลยประมาณตีหนึ่งตีสองประมาณนั้นแหละได้นอนกับประมาณสี่โมงสี่โมงที่แจ้งโอ้ยอันนี้คือที่นอนบ่าวผู้ไทยกาตอนนี้เวลาก็แปดโมงพี่น้องพาบาโบไปยามมองเบ็ดเขาไม่ได้ใส่เลยบ่ว่าจะถึกจากโตพี่น้องไปรุ่นนำกันโอ้บาโบกำลังสิสตาร์ทเหือไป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 
เวลาปิดนั่งเลย
ตอนนี้ฮอตมองแล้วทุกคนบัดจะสู้ชี้มือกับทีมงานบ่ว่าสิมานหรือบ่
ปลาใหญ่
โอ้ปลาหมึกปลาหมึกเกาะแล้วเกาะแล้วมองเกาะเหือเลย
เอาละ
เออบ่ถือจักโตเลยผู้ปลาน้อยถือว่าด่างทวิตนี่จมโป๊บเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้พอโตเลยรุ่นนำกันเบิ่งด่างที่สองถ้าบ่ถือด่างที่สองนี่ถือว่ามื้อนี้นี่ศูนย์แต้มเลยไปทางบกก็บ่ได้ไปทางน้ำก็บ่ได้คือเก่าพี่น้องบัดนี้รุ่นเบิ่งดังสุดท้ายดังที่สองให้บาโบเพิ่นจับมองอีกพี่น้องยานเฮาบ่ได้มานนะลองเบิ่งสีมือเพิ่นเพิ่นก่อน บ่เห็นพอโตเลยพี่น้อง <laughs> เบ็ดก็บ่ใส่ซ้ำมานี่เกาะใหม่ทางลุมนะโอ้มาแล้วพี่น้องนั่นนั่นนั่นมาแล้วมันเป็นน้ำสีมือบุคคลได้พี่น้องเลยบาโบเพิ่นมานะปลาปากปลาตัวใหญ่ว่าบ่ถึกมันก็มีคือกันพี่น้องคิดว่าปลาสกางช่วงนี้ปลาปากมันจะออกนะนำแบบคุณๆปลาเอาลุ้นไปอีกหวังว่าบางเทื่อมันจะได้ช่องโตอาจจะมีนะอาจจะพี่น้อง
ตามนี้ก็ค่ะเลยไปเรื่อยๆ
ลุ้นไปตลอดลุ้นไปตลอด
คือถึง
นี่ปลาหมึก
ร่างกายทิ้ง
เอาถือว่าจบกันลงไปบัดนี้การยามหมองพี่น้องเลยได้แต่ตัวเดียวหั่นละจบบัดนี้ด่างสุดท้ายถือว่าได้ตัวเดียวหั่นแหละตอนนี้ก็สิไปบอนผักคือเก่าไปเบิ่งทีมงานวันนี้ผู้ใดผู้ที่ไปทางบกนะผู้ใดอาจจะได้แต้มหลายกว่ากันพี่น้องไปไปพอกันอยู่ที่พักเลยมาคนนี้ยังเพิ่นจียามเบ็ดเพียกตัวเมื่อกี้นี่ยามตอนสี่โมงห้าโมงกับบ่ได้พอโตนะ
นี่ทึกแล้วพี่น้องปรากฏ
โอ้
นี่
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้เก่ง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 บาบุนี่พี่น้องเลยจับบิ๊กเพียดกระถึกบัดนี้จับมองก็ได้ปลาปลาปลาปากจับเบ็ดก็ได้ปลากดโอ้หากินเก่งเลยเหมาะก็มีภาษาวงามอีกแล้ววะนี่คือเหยื่อพี่น้องเหยื่อปลากดเหยื่อได้ช่องแตบนะมันนี่ลุ้นอีกต่อไปบ่มีแล้ววันนี้
นี่ทึกอีกแล้วพี่น้องปรากฏข้างนี่เขาเอิ้น
โอ้ปรากฏข้างป้าพี่น้องเอ้ยบาบุเดี๋ยวบ่ธรรมดาเด้อ
นี่ สองแต้มแล้ว
ปลาเข่งปลาเข่งนี่อืมปลากดขังหรือว่าเอิ้นปลาเข่งก็ได้พี่น้องเอ้ยห่านปลาตัวสุดยอดสุดยอดสุดยอด สองแต้มเลยสามแต้มกับมอง นี่ ได้สองแต้มสามแต้ม ปลากดคัง ปลากด ปลาปากพี่น้อง ตัว ทีมงานมากันหมดแล้ว คอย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  จืบ โอ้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  ต้องมักเกลือบ่ ถ้าเกลือถ้าถ้าเป็นโน่
เกลือใส่เป็นหนู แซ่บเนาะ
บ่บ่ใส่ก็กินนะ
อืม บ่สบายแล้วไม่กินจริงก็เนี่ยแต่ล้างเห็ดกินเห็ด
ช่องละเมื่อไหมเราบ่กิน แกะ ปิ่งปลาปาก จะใครตั้งชื่อปลาปากเนาะ
อืม ปลาปากตายด้วยนี่
เอิ้นปลาตาเป็นยัง
มาลองชิมมือหนุ่มชายแดนชายแดนลาวเวียดนาม
มันสิแซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บนี่บ่น่ามื้อหน้าบ่มาก็ได้
ลองเบิ่ง หั่นหน้าเปิดร้านอาหารแพง
ต้องใช้เฮ็ดบ่บัดนี้
โอ้ย
เอาครึ่งนึงเอาเนาะ
แนวมักของทานเตือนเห็ด
อืม
ขาดเฮ็ดปวกบ่ได้เนาะ
จะคาดได้โอ้ พอเห็นอยู่ซ่าเขาเก็บมาเห็นหมด
ใส่หมดเลยบ่ไผ
ใช่บ่
อืมเน่านี่ใส่หมดเลย
กินบ่หลายมันก็
เออเรื่องนั้นก็ให้น้องมาเฮาเปลี่ยนเมนูอีก อืมมีแต่กระดูก
นั่นไงประดัดแรง
จมโปม
ได้พ่อไอ้ติกระหอกเลย
แต่แต่พ่อมันแต่แต่เบิ่ง
เอ้ย
แต่แต่เบิ่งมันซื่อ คันผู้ชายก็ได้แต่แหย่งแต่เบิ่งหาอ่อนเขาแต่ไม่ได้บ่าย
ได้ ได้แค่แนมนะ
แต่แค่นี้
ได้แต่แหนมมาได้เอ้ย
ได้แค่มองแต่ไม่ได้ครอบครองแต่ว่าไป
มาได้หายิงพอโตเลย
ได้ยิงอ่ะ ตกบาสบายอะไรเลยคุบออกเบิ่งตีนบาดย้อน
มันบาดเนาะ
นั่น
อยู่อาตินไฟบาดสินะเบาให้นะ
มันไม่ตาย
ยิงอยู่ไหนเด้เนาะอืม
มันสูงมันสูงเขาปืนลมเป็น
บอ
โอ้ยอยากลองเด้สูงกะ
ร้อยแล้วเขาบอก สูงเกินโพด
บอ เบาอันดิด
ฮะ
มันตกมันโมเมนปืนฮึกดอกมันตื่นเสียงมัน
เออนะ
แม่นตื่นเสียง ลูกปืนจักไปทางใดบ่ฮู้เนาะ
เสียมันดังพอมันตื่นมันมันหัวเจอบ่ายบ่
เอ อบ่ได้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 
มันจะว่าแล้วแบบว่า
กินปลา ปลาปดปลาปาก แจ่วจับบ่
ใส่นี่แหละ
เออใส่แกงนี่
แกง
คือว่าจุเห็ดปวก เฮ็ดบ่าวไทยเฮ็ดไปเด้อ มื้อนี้ลองใช้มือชายแดนมื้ออื่นเลยชัยบุรีเด้อมื้ออื่นเด้อ
ยากเหมือนกัน
ตายชิได้ผู้ยัง
โอ้ยราดลมเนี่ยฮานเลย
โอ้ลมแท้นะ
ลบแล้วนะ
อะไรอะไรสิไปไปห้าโมง
นอนท้องว่างเลยมื้อนี้
ไรเมื่อรถลอยดำเมื่อรถเดี๋ยว
ปิ้งปลานะฮะ ปิ้งปลาปากนะฮะปิ้งปลากดนะฮะ ไม่ได้แซ่บบ่
เบิดคำสิว่าเนาะ ต้มปลาบ่แซ่บบ่เว้านำแล้วค่อยก็ได้
อันยังก็หอม มันก็ถึงในป่าเลยที่แม่งอย่างมากา
บ่สิไหวแล้วว่าบ่กินปลาปิ้ง อยากให้บ่าวไทยมื้อช่องดีกว่าเนาะ
เฮ้ยมาส่งลอยน้ำมวย
ไปทางชายแดนก็บ่กินบ่ปลาปิ้งนะ
ไม่กินไม่กิน
อืม
พักพักโคโง่
ตั้งแต่เกิดบ่บ่กินนะ
ยังให้เด้บ่ยัง
บอกมันมันนั่นซอยจุงูของแน่งูเผาของแน่
อืม
ไปกินน่ะมี ซื้อมีมาค่อยก็ได้ผมเลย
อืม
ลวกมี
โอ้โต
คนไปเขาตา
มาพี่น้องมามาพี่น้องมา
กินไม่ได้
จำแจวด้วยจำแจวด้วย จำแจวจำแจว
จำโอ้บ่าวลิดเพิ่นกินแจ่วได้เพิ่นว่า
กินแต่แจวนะ
เพิ่นว่าอยากแข็งแรงได้ผู้ใดกินปอกกินปลานี่บ่แข็งแรงปานใด
อืม อะไรมีแห้ง กินหัวปลา อืมแจ่วด้วยแซ่บเด้อ แจ่วบ่าวไทย บ่าวไทยคนโก
ใช้นัวบันทามีแต่โกเป็นหนา
เงินจะใช้คือเรือโตน จากโมงเลยดิ
สิบโมงแล้ว
สิบโมงเลย
เปล่า เขาเนี่ยเขาเนี่ยเรามาเก้าโมงบ่ไง
เรียกมาเลย
เข้าฮอบดึกเดี๋ยวบัดนี้
เขาแหลงหรือ
เป็นข้าวแลงแกงฮ้อน
อับโอ้ฮอนเนี่ย
เนี่ยว่าปรุงมาใหม่ๆเนาะ
อ่ะ ยาแล้วค่ะเบอร์เบาช่วยกินจะได้ไม่อิ่ม
มาเข้าแล้วเลย
เรื่องนี้บ่ให้
บ่ต้องถามว่ะ
อ่าใช่ได้กินน้ำแล้วคนอาดเออ
ได้กินแล้วนำนะ
ได้กินแล้ว
เห็นไหมจะจะได้กินนะ
โอ้
ป้า พี่น้องเอ้ย
ดึงมันแล้ว ซื้อมา
เบิ่งขนาด น้ำยังยากกว่านี้อีกเอ้ยก่อนจะได้กินนะ
ค่อยซื้อมากกับใจสด
มาซับสไครต์เด้เนาะ แฮงยากกว่านี้อีก
ซับนึกว่าซับ
สิซับดีๆเลยใช้กำลัง
ไหนเอาไปใส่ไปเอาไปกันนะ
ไปแล้ว
อ้าวเกมตัวแล้วไปกัน
ไปลุก
อ้าว
ไปกินกาแฟแล้วก่อน กินกาแฟก็ไป
เบิ่งสุดคนที่ไปการแต่ละคน
เนาะ
ยังยอมแล้ว บ่เสียใจนะ
เบิ้งมาเดือนเรากำลังเกมนะเกมโตไปเลย
เดี๋ยวไป
ห่าน ไปไปเลยได้ บาบุไปแล้วบาบุ
ไปการแล้ว
ไปการแล้วบาบุบาบุ นอนเด้อพี่น้องเรากินหอมภาษาได้ เมื่อคืนนี้
เอา
หมดกัดหัวเราจนว่าเต็มหัวเลยนอนเสยป๊อโตยอมกับบาบุ
เขาซับ
เอ้าไปกับเกมที่ที่นอนคนละบอล
คือกันเลย
อืม
น้อย
อืม คนละเป
นอนอยู่ที่นี่เปียกก็อย่าหลับ
นอนห่างกันเลย ก็โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ อยากฝากสำนี้ไปก่อนพี่น้องเลยตอนนี้ก็นั่งเปแล้วได้เกมนอนบอนนอนเลยพี่น้องหลังจากที่ว่ากินข้าวอิ่มกินข้าวแซ่บมื้อนี้นะโอ้ยอาหารแซ่บๆพี่น้อง ข้าก็เข้าใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามนะครับชมแต่ต้นจนจบพี่น้องก็อย่าลืมให้กำลังใจ กด Subscribe ขึ้นเก่าพี่น้องเลยเนาะก็ อย่าลืมรับชมคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมสำนี้ไปก่อน บ๊ายบาย